ตายแล้ว พังหมดเลยอ่ะ วิกกี้ มานี่หน่อย
ค่ะคุณเตย
แกจัดขนมยังไงเนี่ย ดูซิมันพังหมดแล้ว นี่เป็นขนมที่ต้องวางขายวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะ
อะไรนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ
ถ้าแกไม่ได้ทำ ฉันจะเป็นคนทำหรือไงฮะ
แต่ว่า
แกต้องจ่ายเงินชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้ร้านวางขายขนมตัวนี้ไม่ได้
อะไรนะคะ ทำไมฉันต้องชดใช้ด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะคะ แล้วอีกอย่างทางร้านก็ไม่ได้มีกฎว่าทำขนมพังเราต้องจ่ายค่าเสียหายนี่คะ
ถ้าแกไม่จ่ายก็ออกจากงานนี้ไปซะ ฉันจะบอกคุณท็อปให้ไล่แกออก เพราะว่าแกมันทำงานสะเพร่าไม่ได้เรื่อง
อย่านะคะคุณเตย อย่าทำแบบนั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเธอก็รับผิดชอบซะ ขนมของร้านเราอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
งั้นฉันเอาชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณท็อป คุณท็อปจะเข้ามาตรวจสอบร้านใช่ไหมคะ คุณท็อปไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยดูแลร้านอย่างดีเรียบร้อยแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้ขนมตัวไหนขายดีที่สุด
ช่วงนี้ขายดีทุกอย่างเลยค่ะคุณท็อป
ดี ขายดีก็ดีแล้ว ฉันกลัวคนจะเบื่อกันอ่ะ มีอะไรเหรอ
ว่าแต่คุณท็อปไม่คิดจะขึ้นราคาขนมพวกนี้อีกหน่อยเหรอคะ ฉันว่าราคามันถูกเกินไปนะคะ
นี่เธอพูดอะไรของเธอเนี่ย ที่ฉันทำขนมมาขายในราคาถูกเนี่ย ก็เพราะว่าอยากให้คนเนี่ย ได้กินของที่ดี มีคุณภาพ แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย มีเงินแค่ยี่สิบบาทเนี่ย ก็สามารถมาซื้อขนมที่ร้านเราได้
คุณท็อปพูดถูกแล้วค่ะ คุณท็อปเนี่ยใจดีจังเลยนะคะ
คุณท็อปสวัสดีค่ะ
แล้วขนมตัวใหม่ที่ฉันให้เอามาวางขายอะเป็นยังไงบ้าง มีลูกค้ามาซื้อบ้างหรือยัง
ก็ขายได้บ้างแล้วค่ะ
แล้วเป็นยังไง รสชาติดีไหม
ก็ต้องรสชาติดีอยู่แล้วสิคะคุณท็อปฝีมือคุณท็อปสักอย่าง
แล้วไหนล่ะขนมตัวใหม่ของฉันอะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณท็อป
มีอะไร
เออเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นะคะ
ทำไมขนมของฉัน หน้าตาเป็นแบบเนี้ย ใครเป็นคนทำ
คุณเตย
วิกกี้ค่ะวิกกี้เป็นคนทำ เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะวิกกี้เป็นคนจัดขนมขึ้นชั้นแล้วก็ทำหน้าขนมเละอะค่ะ สงสัยจะสะเพร่าอีกตามเคยฉันสอนไม่เคยจำเลยค่ะ
ฉันเป็นคนทำเองค่ะ พอดีว่าฉันเห็นหน้าเค้กมันยังไม่สวยเท่าไหร่ ฉันก็เลยอาสาจัดให้อะค่ะ แต่ว่าฉันทำพลาด ก็เลยออกมาสภาพแบบนี้ค่ะ
เธอนี่สร้างความปวดหัวไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ คุณท็อปคะฉันต้องขอโทษแทนวิกกี้ด้วยนะคะเราก็ต้องขอโทษด้วยที่ดูแลลูกน้องไม่ดีอะค่ะ
นี่ เธอกล้ามาแตะต้องขนมของฉันเหรอฮะ เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำไปเนี่ยมันทำให้ร้านเนี่ยเสื่อมเสียภาพลักษณ์นะ เธอรีบเอาขนมมาลงมาจากชั้นให้หมดเลยเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ เฮ้ย
คุณท็อปโกรธยายวิกกี้มากขนาดเนี้ยถ้าเกิดว่าเขามาลงโทษฉันที่ดูแลพนักงานไม่ดีล่ะเขาต้องตัดเงินเดือนฉันแน่ๆเลยอะไม่ได้การละฉันต้องรีบหาทางให้ยายนี่มันออกไปจากร้านนี้ให้ได้ วิกกี้ มีคนโทรมาสั่งขนมอะ รีบเอาไปส่งที่คอนโดให้ด้วย
ได้ค่ะคุณเตย เออ เออได้สั่งเค้กไหมคะ ขอโทษนะคะพี่ พี่ได้สั่งเค้กไหม
วิกกี้ เธอไปส่งของถึงไหนเนี่ยทำไมมาป่านนี้ นี่ แล้วลูกค้าเนี่ยก็โทรมาร้องเรียนด้วยว่าไม่ได้รับของ ฉันนี่เหนื่อยกับเธอจริงๆเลย
ร้องเรียนเหรอคะ มันจะมีคนร้องเรียนได้ยังไง ในเมื่อที่อยู่ที่คุณเตยให้มาเนี่ยมันเป็นที่อยู่ปลอม
นี่เธอโยนความผิดให้ฉันเหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันจะโทรหาลูกค้าอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับโทรศัพท์สิคะคุณเตย โทรศัพท์คุณเตยเนี่ยมีคนโทรเข้ามานี่คะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
สักวันฉันจะต้องเป็นเชฟของหวานฝีมือดีให้ได้เลย
นี่ เธอฝันกลางวันอยู่หรือไงฮะ แค่เธอทำงานอยู่ร้านเบเกอรี่อะไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นเชฟทำขนมได้หรอกนะ แล้วนี่มันก็เป็นเวลางานด้วย
แต่ว่ามันเลิกงานแล้วนะคะ
ถ้าเธออยู่ที่ทำงาน มันก็เป็นเวลางาน
แต่ที่ร้านไม่ได้มีกฎข้อนี้นี่คะ
ฉันเป็นคนคิดกฎข้อนี้เองอะรีบไปล้างของหลังร้านได้ละ
แต่ว่าฉันล้างไปแล้วนะคะ
ล้างแล้วก็ล้างอีกได้ ถ้าเธอทำไม่เสร็จก็ไม่ต้องเลิกงาน เข้าใจนะ นี่คือคำสั่งของฉัน
เฮ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมอะช่วยด้วย โอ้ย ไม่มีใครแน่เลยอะ
ตายแล้ววิกกี้ เธออยู่ในนี้หรอกเหรอ โทษทีนะ ฉันเผลอล็อกประตูไปอ่ะ
เฮ้ย ใครทำแบบนี้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งไป
โอ๊ย อะไรเนี่ยยายวิกกี้
คุยกันให้รู้เรื่องก่อนค่ะ
มีอะไรต้องคุยกันอีกไม่ทราบ นี่อย่าบอกนะว่าเธอคิดว่าฉันเป็นคนทำเค้กของเธอพังอะ สงสัยตอนเก็บร้านจะมีอะไรหล่นใส่ละมั้ง พอดีว่านี่ไม่ใช่เค้กของร้านฉันอะฉันก็เลยไม่ต้องดูแลอะไรมาก
แต่เค้กก้อนนั้นอะเป็นเค้กที่คุณนุ่นสั่งไว้นะคะ
คุณนุ่น ประธาน JPC Group ที่เป็นลูกค้าประจำร้านเราน่ะเหรอ แต่ว่า คุณนุ่นจะไปสั่งเค้กกับเธอได้ไงอะนี่อย่าบอกนะว่าเธอคิดว่าตัวเองเป็นเชฟจริงๆอะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นเชฟคนใหม่ของร้านนี้
<laughs> นี่มันก็เป็นเรื่องดีนะที่เธอจะมีความฝันน่ะ แต่ก็ต้องตื่นมาดูโลกความเป็นจริงหน่อยนะ ถ้าเธอเป็นเชฟทำขนมเนี่ย ฉันจะยกตำแหน่งผู้จัดการร้านนี้ให้เธอด้วยเลย หน้าด้านกล้าดียังไงมาบอกว่าตัวเองเป็นเชฟของร้านเนี้ย
ฉันจะบอกคุณท็อปให้เขาทราบว่าคุณเนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็นผู้จัดการร้านนี้
เธอเป็นใครเหรอ ทำไมคุณท็อปต้องเชื่อเธอด้วยอ่ะ นี่ ฉันเป็นถึงผู้จัดการ ฉันมีสิทธิ์ไล่เธอออก
เธอจะไล่ใครออก
คุณท็อป
แค่ฉันไม่อยู่ร้าน เธอก็ไล่พนักงานออกเหมือนเป็นร้านตัวเองเลยนะ
เออไม่ใช่นะคะ มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ พอดีว่าฉันแค่กำลังสั่งสอนพนักงานนิดหน่อยอะค่ะ ว่าแต่คุณท็อปมาที่ร้านมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าฉันจะมาดูเชฟทำขนมคนใหม่ของร้านเราน่ะ
อุ๊ย เชฟทำขนมคนใหม่เหรอคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนโกหกนะคะเนี่ย ว่าแต่เชฟคนใหม่จะมาตอนไหนล่ะคะ
ก็นี่ไง เชฟคนใหม่
อะไรนะเยวิกกี้เนี่ยนะ
เป็นไง ได้ลองมาทำงานที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
ฉันคิดว่าถ้าจะให้ร้านนี้ไปต่อได้เนี่ย คงต้องมีการอบรมผู้จัดการร้านใหม่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าผู้จัดการร้านเนี้ยนิสัยแย่สุด
เธอเก่งมากนะ ที่มองเห็นปัญหาของร้าน ต่อไปฉันก็สบายใจแล้วล่ะ ที่มอบร้านนี้ให้เธอดูแลต่อ
ๆ ขอบคุณนะคะพ่อ
พ่อ พ่อของคุณวิกกี้เนี่ย คือคุณท็อปเองเหรอคะ <laughs>
ฉันมอบร้านนี้ให้เธอแล้วอ่ะ เธอจะจัดการยังไงก็เรื่องของเธอนะ
คุณเตยคะ ฉันไล่คุณออก